ยิ่งใหญ่อลังการใจกลางเมืองโอ่ง ขอเชิญเที่ยวงานเทศกาลตรุษจีน Ratchaburi Chinatown สองพันสิบสอง ตื่นตากับอลังการโคมไฟมังกรทอง การแสดงสิงโตเสาดอกเหมยกลางลำน้ำแม่กลอง การแสดงงิ้วและการแสดงต่างๆจากประเทศจีน ชมการประกวดมิสเตอร์ Chinatown ตีน้อยหมวยน้อย Chinatown กิจกรรมบันเทิงมากมาย คอนเสิร์ตก๊อตจักรพันธ์ วงนะคะจาก เอ เอฟ ดาราอ้นศรีพันธ์ ท็อปดารณีนุช และดีเจบุ๊กโกะ พลาดไม่ได้งานเทศกาลตรุษจีน Ratchaburi Chinatown สองพันสิบสอง ยิ่งใหญ่อลังการใจกลางเมืองโอ่ง ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก มกราคมนี้ ณ บริเวณถนนอมรินทร์และถนนวรเดช สนับสนุนโดยจังหวัด Ratchaburi เทศบาลเมือง Ratchaburi และททท.